สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ เก้า เป็นแบบเหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมีราคาแพงถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทเลยนะครับ สามารถขายได้จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่นะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ สองเหรียญนะครับ ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งสองเหรียญนะครับ เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นแบบสีทองแดงนะครับ ส่วนเหรียญทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นแบบสีทองเหลืองนะครับ ซึ่งเหรียญห้าสิบ สตางค์แบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลิตออกมาอยู่ด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือ สีทองแดงแบบเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ สีทองเหลืองแบบเหรียญทางด้านขวามือนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีลวดลายเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่สีของเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับ ถ้าเป็นแบบสีทองแดงนะครับ เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบสีทองเหลืองนะครับ เหรียญทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญห้าสิบ สตางค์ แบบหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับ ต้องเป็นแบบ สีทองแดงนะครับ แต่ว่าต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กด้วยนะครับ แล้วก็แม่เหล็กต้องดูดไม่ติดด้วยนะครับ เพื่อนๆงงไหมครับ เดี๋ยวถ้างงเดี๋ยวผมจะทบทวนอีกรอบนะครับ เหรียญที่มีราคา สองหมื่น บาทนั้นนะครับ ต้องเป็นเหรียญสีทองแดงนะครับ ต้องเป็นสีทองแดงแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ซึ่งมีการพบเจอในเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีพศนี้นะครับ และก็เป็นที่นิยมเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ เหรียญผลิตผิดบล็อกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอยู่นะครับ ก็สังเกตหน่อยนะครับ เผื่ออาจจะเจอเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบที่มีราคานะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เหรียญที่มีราคานั้นต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ แบบเหรียญทางด้านขวามือนะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ แต่ว่า เป็นโลหะสีทองแดง แบบเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ